สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 นะคะ มกราคมนะ คุณได้ 2 ดาบ เขาเป็น 3 เหรียญนะคะวันนี้นะคะ แฟนคุณอ่ะเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ เปิดอกคุยกับคุณนะคะ ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการอยากจะไปต่อกันไหมอยากจะยกระดับความสัมพันธ์ถึงขั้นไหน พัฒนาความสัมพันธ์ยังไงนะ แล้วเมย์มองว่าคุณเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้หรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า มีพลังงานนะคะ forgiving and learning ด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่มีปัญหากันนะคะจักรวาลให้พลังงานการให้อภัยกัน การขอโทษการให้อภัย ดังนั้นเหมือนเขาให้ทรายเรามาว่ามีโอกาสที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้ หรือยังรักกันต่อได้ ถ้าเกิดว่ามีคนนึงขอโทษและอีกคนนึงพร้อมจะให้อภัยก็ยังไปต่อกันได้นะ Look for a sign นะคะ ตรงนี้ชัดเจนว่าจักรวาลอยากให้คุณฟังเสียงลางสังหรณ์ที่จักรวาลเขาส่งมาให้นะคะ ถ้าคุณได้รับพลังงานจักรวาลนะคะ คุณจะได้รับผ่านทางลางสังหรณ์เนี่ย ให้คุณเชื่อตามนั้นนะคะ หัวใจคุณบอกให้คุณทำอะไรคุณก็ทำตามนั้นแหละนะคะ และทุกอย่างก็จะดี แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณให้อภัยแล้วจะเลิกกันหรือว่าไปต่อ ก็ควรที่จะให้อภัยกันนะ